ลงรถก็ต้องขอบคุณเขา ดูยังบรรยากาศดีๆค่ะข้างหลัง ฟ้าสวยมากเลย ไปทำงานค่ะ ไม่ได้หยุดสงกรานต์เหมือนบ้านเรานะคะ ประเทศไทยสงกรานต์ ฟินแลนด์ต้องทำงาน แต่อาทิตย์นี้ทำแค่4วัน เป็นวันพระเจ้าเขาศาสนาของคริสต์ เข้าโบสถ์กันมั้งคะ เป็นวันแป้เสีย เป็นวัน ฮิตเตอร์ เขาก็ศุกร์ แล้วก็วันจันทร์เท่ากับได้หยุด4วัน เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทำงานก่อนนะคะ เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะ อากาศ ขึ้นขึ้นลงลง